ป๊า
อันแล้วเขาปลูกที่จะอ่อนนะ
ดถูก
เนาะตัวน่ะ
มันก็ได้แล้วพี่นะ ลูกพี่น้อง ต้นมะแย่ดอก
เวน
ต้นหัวเขา
หัว
ก็เกิด ดีใจนะครับที่ เห็นหัวมันโอ้
มันใหญ่มันไทยเลยเห็นปะตอนเขาเอามาน่ะก็ล่ำก็สำนี่แหละเนาะ
คนเอามากก็ดีใจเออ เรื่องมองล่ำบ่ใหญ่เลยพี่น้อง
เห็น
เปรียบเทียบเลยกับล่ำคุณ ล่ำบ่ใหญ่ดิ
แล้วปลูกอยู่นี่แล้วก็อยู่พุ่นอีก
อืม
มันอันนี้ปลูกหลายบ่อนเพราะว่าเขาเอามากก็หลายได้ลำ
เออ เออ อันนี้เป็นเป็นล่ำอยู่ลาวเนาะ
แม่น
ต้นบักใหญ่บางเอาเอาเอามาเทียบกันด้วยพัง
อีเขียว
โอ้ ผมเอามาผมเห็นผมก็หายเหนื่อยนะครับพี่น้องนี่
นี่
ต้องเทียบด้วย จับนี่ละนี่
อันนี้แหละเขาจะเอ้ยอีเขียวเราขึ้นสร้าง
เนี่ยเทียบใช่นี่ด้วย
พันมัน
<laughs> แต่หัวใหญ่แบบนี้
อันนี้อีแบมนะ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้น้องผางกับไอ้มาร์ทก็เดินทางไปสวน เพื่อไป ก่อนมันตัดลำมัน เมื่อนี้เราก็ย่างไปกับไอ้มาร์ท น้องผางกับไอ้มาร์ทย่างไปนะ คือเดินทางไปก่อนแท้
ฮะ
นี่มากับไอ้มาร์ท
สวัสดีครับ สวนมันครับพี่น้องมันนี่ยังเอา มีรถ
รถแลนมาเวียดเอาไปกับ แฟนคำนางกับคำนางมาบ้าน
นั่งขับบ้านแล้ว ยางรัดเอาอยู่ว่า ไกลนี่ เนาะ
แม่นบ่ไกลปานใด ทางนี้ทางเขาจะมาน้ำสางตัว
อืม
ทางนี้เขาจะมาน้ำสางตัวทาง
เสียนนี่นะ
แม่น เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำสางว่ามันเป็นจังได
ใส่บ่
ใส แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันลงลึกบ่เพราะว่า สิฮอดยามแล้งนะมันก็ลงลึกหั้นน่ะน้ำ
อืม
ยามฝนเขา
โอ้หาบเอาสิบ่ไกลเนาะนี่เนาะ
ยื้อเอาก็ได้ ฮะ
ขันยางขันยางมันกระเทียนช่วงใส่ซื่อ
แม่น
ครับ ขันเทีย ยามยางยากยาก กินลม
ยามฝนแม่นบ่
อืม
ตอนนี้จักโมงนะ ตอนนี้จักโมงละ
วันเก้าโมง
ยามฝนก็ไต่นี่แหละ
เออใส่สิแล้ว
ไต่นี่แหละนี่
อืม
เดี๋ยวมันน้ำสางที่แรกมันบ่แม่นจังซี่เดี๋ยวไอ้น้ำสางนี่
นี่
เขาเขาก็ลาดพื้นเบิดนั่นน่ะ
อืม
เขาก็ลาดลาดพื้นเบิดเดี๋ยวนี้ อ้อมหนองนี่แต่ว่าควายงัวมันลงไปแมบหนองมันก็โกนเข้าโกนเข้าหั่นน่ะ
อืม
ก็เลยเป็นจังซี่
ไปกีฬาพื้นเบิดเล่นบ่
แม่นนี่เด้น้ำนะไอ้ลงบ่เลิกได้ล่ะจับกล้องเนาะ สิละลองสิลองสิลอง
เนี่ย
อืม
ในคู่
เอาตักได้อยู่ แต่สำหรับคนบ่เคยตักก็ยัง
อืม
น้ำใสๆเลย
อืมน้ำกินเนาะ อันนี้คู่อันนี้
ต้มเอา ไม่อยากลองอยากจม
คู่เขาเจ้าอันบ่
เรียนครูเขาเจ้าเวลาเขาเจ้ามาตั้งให้ตาหน้าเขาเจ้าแบบเอาขู่นี่ตักเมื่อเพื่อนน่ะนะ
อืม
ไป
ไป
เดินทางไป
โกน
สวนต่อ มาย่างลัดไปทางนี้ก็ได้ เอาบกโค้งไปทางทางก็ได้
ลัดไปนี่เนาะ
ลัดไปนี่แล้วก็ไปใส่หน้าไถเทียงเว้นน่ะ แต่ลัดลัดไปนี่แล้วมันบ่มีทางเด้อ
เอาเสียมัน พันมันบ่มันนี่เอาให้มันบ่
อันนี้แหละต้นผักเน่าอยู่บ้านน้องนะ
พอตัดแต่เสียเนาะมันก็แตก
แม่น
บ่ไปปลูกไว้ ตัดตัดเสียบไว้น้ำผังเนาะ
ของพ่อแพงสีได้ละปลูกนะ อันนี้นะ
ฮะ
ของพ่อแพงสีได้ปลูก
มันตัดนะ
แม่น
ทีแล้วบ่นี่
เพิ่นเคยเฮ็ดสวนอยู่นี่ติ เพิ่นเคยเฮ็ดสวนอยู่นี่ มาย่างไปก็บ่โดนเนาะ
ยังรัดไปนี่ ยังรัดไปนี่บ่ได้บ่
แบบนี้ก็ได้ แต่ว่ามันมีเฟืองไง
ฮึ
มาย่างไปทางๆดีกว่าหัวเหาะนกว่า
เที่ยงจริงๆแล้วนี่เดียว
ย่างได้ปะ
นะ ผมถึงอ้อมเลย
เนี่ยมันโค้ง
อ้อม นี่ นี่นั่นก็อยู่สุด
เอาเป็นถางไว้กัน
อืม ทาง
ไว้ไว้ ก็ย่างตัดไปซื้อนี่แหละ
เรื่องนี้เป็นขอต้นหน่อยยังบ่อยากวะ
แม่บ่มีอยู่บ้านเฮา อยู่ไทยมันยากยากเอาเฟืองมันสูง
น้าทางไปวันมันเนาะ
แม่น ภูนี่แหละ ปีนภูเก้าหน่วยเนาะ หาย่างไปก็ส่วนหลายเวลาเพิ่นไปเวียกไปงานผู้เฒ่านะเพิ่นจะย่างไป แบบพากันไปหลายๆคนน่ะนะ เพราะผู้เฒ่าเพิ่นบ่ค่อยขึ้นรถดอก แบบเวลาเพิ่นไปงานแบบ แบบไปร่วมงานบุญอิหยัง
อืม
ไปส่งบัตรอิหยังเพิ่นก็บางคนเพิ่นก็ย่างไป ต่างไปหากินนำดอกว่า
อืม
หากินนำของป่าเพราะว่าของป่ามันหลาย ของป่ายามนี้แฮ่งหลาย
อ๋อมันคือหล่มครับ อืม ความชำนาญนี่ ไปฮอดสวนแล้ว ใช้เวลาหยังบ่โดนเนาะ ออกกำลังกายพอ เหี่ยซึมๆเลยนะครับพี่น้อง สวนมันนี่ บ่ค่อยงามปานใด เฮ้ย <laughs> เหยียบงามให้ สวนนี้เพิ่นสิปั่นมื้อนี้นะครับนี่ อืม เดี๋ยวพาไปเบิ่งหัวมันเพิ่น หัวมันก็สิประมาณนี้แหละครับพี่น้อง แต่ต้นใหญ่อยู่เด้อแต่ แต่หัวบ่ปานใด ปั่นมื้อนี้บ่ สิปั่นมื้อนี้ เอาเด็กน้อยขึ้นมาแล้ว นี่ก็ ขุดแล้วก็ เผาไปน้ำนะครับพี่น้อง ยังเจี้ย เขาว่ายังผาง เดี๋ยวบอกมานำบอก สวนมันฮอตแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งหัวมันที่ผมเอามาตัดไทยนะพี่น้อง มันว่าหัวใหญ่ๆไว้สัตว์ ไอ้คำผุยว่าเพิ่นอยากได้ว่าสันหัวมัน
เดี๋ยวนี้ไปพูดในคู่นี่
เห็น
แต่ไม่พูดไม่ที่ป้องไปว่ะ
ปุงมันก็แตก ปุงคือหัวใหญ่นะนะครับพี่น้องเดินปุง
เขาหิวน้ำแล้วเด็กหน่อย
อ่ะที่เอา
ไป มาขอบ้ากันเอาน้ำมาเนาะ มาเห็ดเวียก พอได้บ่ผ่านมันทิ่มอยู่นี่นะ
เล็กน้อยตัว ปงดีบ่เจ้า
มึงแน่หัวมันไอ
มันดกเนาะ
อืม มันนี่แบบมันบ่โจรนี่ นี่ไอ้
มันมันไทยเห็นบ่
แม่น
แก่นบ่เวียด แก่นคักบ่ โอ้
หัวใหญ่ๆได้ข้างใน
ขนาดไม่มีคู่นะ
น่ะขนาดไม่ได้เห็นคู่เลยนี่
เออหัวใหญ่อยู่ครับ นะ
อืม
คุณน่ะ คุณพ่อนั่น ไม่เวียดเอาน้ำเอาละ
เขากลนพอดพูดแล้วคนน่ะ
ว่าถึงที่เกียงแต่ว่า
เห็นแล้วแล้วก็คนเมื่อกี้ คนไม่ใส่กองพูดหรอวะ
เอาละ เอา
คนแล้วก็คนเพิ่ม
คนไปใส่ใส่บัดนี้
ฮะ คนไปใส่บอลเก่าพูดแล้วกับปั้น
อืม
ลายได้ขอเห็นกันไปเลาะเบิ่งกันเห็นว่าพันมันนะ
คือมันคนว่า นี่บ่
น่ะ
คนว่ามันไทย โอ้ยเบิ่ง คือว่าโอเคนะ
ไอ้พี่ละวันเฮานะไอ้
โอ้เฮีย
นะไอ้ โอเคจะได้หรอไอ้ พี่นะไอ้มันนี่แบบนะไอ้พี่นะไอ้ไอ้บังหน่อย อันนี้แหละคำพูดจึงอันนั้นไอ้พูดนะ
อ่า
เมื่อนี่ ได้ผลบ่ไอ้วะแต่ว่ามันอยากสั่นนะสิเนาะ
มันสั่นหนักด้วยล่ะ
แม่น
ให้ถือกล้องหน่อยไหม
อ้าเขากดได้หลายได้หลาย
อืมได้หลาย มันกับพื้นที่บ่หลายดอกหางแต่มันมันหัว มันหัวมันดี
หัว
มันเลยได้หลาย
นั่นแหละอีพ่อแล้วจึงมีคนล่ำนี่เมื่อว่าอยู่เพื่อนยันยันมัน
มันแห้งเลยเนี่ย
มันแห้งอะนะ
ที่จริงเขาก็คนไปห่มกันเลยก็ได้นี่ทาง
พูดน่ะ ไอ้ มึงหาไอ้
ทาง
ฮะ
ที่จริงก็คนไป
คนไม่ผมจะได้อยากอยากคนมันนี่เนี่ยดิ
เออเออเอา
พูดน่ะ
ปาดถู
อะไรข้าวโพดจะอ่อนนะ เนาะพูดน่ะ
มันก็ได้แล้วพี่นะ นี่พี่น้อง ต้นมะใหญ่ดอก
เวน
ต้นหัวเขา
หัว ตา
เขาก็ ดีใจนะครับที่ เห็นหัวมันโอ้
มันอ่ะมันไทยอะไรเห็นบ่ตอนเขาเอามาน่ะก็ล่ำก็สำนี่แหละเนาะ
คนเอามากก็ดีใจเออ เรื่องมองล่ำบ่ใหญ่เลยพี่น้อง
เห็น
เปรียบเทียบเลยกับล่ำคุณ ล่ำบ่ใหญ่เด้
แล้วปลูกอยู่นี่แล้วก็อยู่พุ่นอีก
อืม
มันอันเนี้ยปลูกหลายบ่อนเพราะว่าเขาเอามาก็หลายได้ลำ
เออ เออ อันนี้เป็นเป็นล่ำอยู่ลาวเนาะ
แม่น
ต้นบักใหญ่มันเอาเอาเอามาเทียบกันด้วยพัง
อีเขียว
โอ้ ผมออกมาผมเห็นผมก็หายเหนื่อยนะครับพี่น้องนี่
นี่
ต้องเทียบด้วย แบบนี้ละนี่
อันนี้แหละเขาจะเอ้ยอีเขียวเราขึ้นสร้างเลย
เนี่ยเทียบใส่นี่ด้วย
พันมันเนี่ย
<laughs> แต่หัวใหญ่แบบนี้
อันนี้อีแบมนะแม่นปะ
อืมพันอีแบม อ่ะให้ให้พี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็สิขยายแบ่งแบ่งปันกันนะครับพี่น้อง ผมเห็นผมก็ดีใจนะครับ
อีพอเราเมื่อนี้เราไปผู้ตอนแรกเราก็สิมาขนเมื่อนะ
มันก็ดีใจครับเห็นเหรอ เห็นจังซี่ก็ดีใจ ครับก็สิคน
มันหัวมันใหญ่มันใหญ่
คน
ผ่านหมดนี่สิบ่ได้หลายล้านอยู่วะ
โอ้
เนาะ
แม่น ป้าดโถ
นั่นน่ะไอ้
นี่แม่มันบ่แม่นตะกวางนี่เด้พี่น้องพี่
ไอ้ ตัวนี้แห่งกันนั่นไอ้ คุณนาย นี่นะ
ยิ้มเลย
อ้าคุณนาย ไอ้คุณน่ะ
ป้าดโถ
ขนาดยังกดงดด้วยนะ ไอ้ยังกดบ่ทันเบิดเด้
หลวงพ่ออีเมียเราสิ
เราเลยเราจะยังมาเบิ่งนะแต่ว่าอยากให้เรามาอยากเราเมื่อย
ดี ดีใจกับไทยไปเราเบิ่งต่อ
โทรศัพท์ถ่ายรูปกันแม่น
นะ ต้องเทียบกับบัก ให้บักโจมา ถ่ายแล้วก็สิเปรียบเทียบด้วย โจ้ มาเทียบดู มาเทียบให้มันให้อีเบะมึงด้วยโจ้ อันนี้เครื่องนี้นะครับพี่น้อง ถ้าใส่อีแบมทั้งสวนนี่ก็สิคักดีนะครับ
ป้าใส่มาสวนนี้ก่อนก่อนกับบ่ไหวไอ้เอ้ย
โอ้ยดอกนี่มันพันอีแบมนาทีระยองซีนะครับพี่น้อง มีบ้านอื่นแบม เป็นสุภาพกับน้องแบมล่ะอ่ะ อันนี้ก็แม่น ถึง ถึงหัวเขาสีน้อยแต่ดกนะ
แม่น
แล้ว อันนั้นเป็นพันธุ์พื้นบ้านมาพัง
แม่น
เนี่ย มาเบิ้ง
พันแบบธรรมดา
อ่าสิพาพี่น้องมาเบิ้ง
พันธรรมดาที่บ้านน้องใส่นะ
อ่ามาเบิ้งอ่าลำนะครับพี่น้อง มาเบิ้ง
รับไงรับ
ลำใหญ่นี่ แต่แต่ หัวบ่ปันไหน นี่ ลำบักใหญ่หัวบ่ปันไหนนี่นี่
แม่นหัวน้อยอย่างนี้
อยู่มาหัวหน่อย
สังเกตเบิ่งหัวน้อย อันนี้เขตมันก็ให้เหยียบขึ้นไปเลยไอ้
หัวผสมกับลำ เอา
ได้ผลมันก็ขึ้นเลย
อืม
โอ้ตัวกูบุรีเก่งเพื่อนบ่เห็นกูเตยเรียกตัดกล้วย
ในพัง อ้าพี่น้อง เยี่ยมเลยจริงๆ อันนี้อันนี้บ่แม่นอีแบมนี่
เยี่ยมเลย บ่บ่แม่น
บ่แม่น
นี่คือที่ไหนเยี่ยม เก็บไม้นี่ขึ้นไป
ยกขึ้นได้ไทยเห็นไหม อันนี้นะนี่อีแบมนี่น้อยๆนี่
แม่
ลำเขาบ่ใหญ่นี่พี่น้อง
แม่น
ถ้าลำใหญ่หัวใหญ่นี่สังเกตเบิ่ง
นี่ก็แม่นอันนี้
มันสิมีพันแปดเก้า
คน
พ่วงเพชรแล้วอีแบมนะครับผมบอกมา
สามสามพันมันมา
แมนสามสายพันธุ์ แต่บ่รู้แล้วเอาปลูกไว้ใส่นะ ผลประกอบการได้ผลครับปีนี้
อยู่พุ่นก็มีได้แล้วว่ะ เรียกมันเผาไผ่อะไรสวนคำผุย <laughs> มันเผาไผ่เนี่ยสวนเรา
เดี๋ยวเขาก็สิคนใส่น้องๆครับพี่น้องคนไปไว้ซอยเขามีแต่ เด็กหน่อยสามคนมาเฮ็ดมันนี่ครับนางกับบันแล้ว
กลับบ้านไปเห็ดอยู่บ้านแฟนเพื่อน
มันแกนเด้อหางแกนคือไม่ตัว มันมันบ่ได้ฟันง่ายๆเด้เนี่ย
มันแข็งแล้วนะ
แข็งแข็ง เดี๋ยวสิคน ขั้นตอนฟันมัน นี่ไงพัง มีดมันบดมีดมันหน่อยพด ระวังฟันกันเด้ออยู่ไกลๆกัน
อะไรอยู่เราได้แจก ไปพัน
เอาเอาอันนี้เด้อ
ไปพันไป
เอา
เอาเอารถหน่อย
เอา
เอารถเอารถก็ได้ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
มันก็เอาได้ขี่ได้แบบนั้น
เขาก็สิฟันไปจังซี่แหละครับพี่น้อง ว่านี่ล่ะ
พันแล้วเขาก็ออกมาแล้วก็คนไป
แม่น ฟาดกับก้นเนี่ย
อื่นตอนเช้าขน ตอนแรกเมื่ออื่นกะ อันนั้น ปั่น
อืม
ห้าโมปั่นมันที่เขาขนอยู่ผู้กดเนี่ยมันดำ
อืม มันก็ได้หลายแล้วบัดนี้เนาะ
ได้หลายกว่าอยู่ที่มันนั่นนะเมื่อจะได้ เอาขายมันนั่น
แม่น
แต่ราคามือตัวเองเด้อ
ก็ได้หลาย ก็มื้อนั้นนะครับพี่น้อง
เด้อ
ละเดี๋ยวผมสิลุย ใส่น้องๆกัน พันมันเนาะ อันนี้มันพันอีแบบเนะ พันยังบ่หูปลุ
เกี่ยวว่าเพิ่นสร้าง
นี่เกี่ยวรถปืนสร้างนี่เนาะ เบิ่งบ่าวโจ้เด้อเพิ่นน่ะบ่าวโจ้มันฟันจังได บ่าวจี้เป็นมือกล้องนะ
ย่างว่าโจ้เด้อ
ให้เบิ่งบ่าวโจ้ไปถ่ายเบิ่งบ่าวโจ้เด้อไปสัมภาษณ์เมียบ่วาง
เด็กมาอายุแปดปี
จริงเด้อพี่น้อง เฮ็ดเวียกได้แล้ว เพิ่นอยากได้ยังก็พัง อยากได้เกือบหลุมบ่
เกือบดุมเกือบได้บานนะสั้น
สิบ่ได้อยู่บ่บัดนี้
บางหลานก็แน่ใส่เงามันนี่ละนี่ ค่อยๆเห็ดเอา เห็ดแห้งนั้นถึงมือตัวเอง ค่อยพันเอา
มันก็บ่โดนฟันใส่กันเนาะ
แม่น มาแรงกับมาอีกแล้วกันผู้อื่นก็ มาค้นตอนแรงกับปั้น ข้าวหมูปั้นแล้วไว้เนี่ยมันที่เฮาก่อนก่อนมันยังมันดำ
อืม อันมีดดีมันฟันเร็ว
แม่น
อีแบบ มันตก
มันสิได้ในอีเบียมาแล้วหัวมันใหญ่อ่ะ
เนาะ หน่อยๆนึงแหม่
น้องว่าได้
งานหนึ่งล่ะอ้ายว่านะ ลองคิดเบิ่งว่าเขาเขาควรงานหนึ่งมันได้หลายส่ำใดนะ
เนาะ
น้ำพ่อคำผุยเราอยากได้บ่
แม่น
ส่วนเรามีบ่
บ่มีหรอกติ
อ๋อมี อีเมียเนาะเขาออกมาเนาะเป็นรถเนาะ แต่ฝากบ้าวุฒนะมาอ่ะ <laughs> พี่ไก่นี่ ฝากบ้าวุฒมา ให้เจ้า มีดน้องมันหน่อยโพดเบิ่ง ให้สวดอยู่ฟันมึง ยันแต่มีดร่อนหัว
แล้วหล่นหัวเดียว
<laughs> มันสองปีบ่นี่นะ เนื้อมันซุ่มนี่จี
อยู่แม่นบ่
ให้อยู่แดดบ่ฮ้อนเนาะ
ลมลม
แพ่นให้พี่น้องเมืองทุจิทางหุ่น ไอ้เรือส่วนมันนะครับประมาณนี้ จักงานนึงเนี่ยแหละพี่น้อง ถือว่าได้หลายนะพี่ ทางนั้นสีกองที่ที่ได้พี่น้องเบิ่งเด้อ พันมันอีแบมทางหุ่นกองสีที่นะครับ พื้นที่กับบ่หลายนี่ อันนี้จะเป็นมันต่างสายพันธุ์ ครับ ไอจีเป็นมือกล่องนะครับ ไปเฮาลุยงานต่อเฮาสิบ่แล้วไป ไอ้ไงอยู่พุ่นนะครับ ไอ้หน่อยอยู่พุ่น